เสียงธรรม ยามเช้า วันเสาร์ที่สิบสอง เดือน กรกฎาคมพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบแปด เช้านี้ณศูนย์ปฏิบัติธรรมอภัยนเรศหาดใหญ่สงขลา เป็นช่วงเวลา ที่ เราทั้งหลายจะได้ เติมองค์ความรู้ คือปัญญาให้กับจิต ให้รู้เห็นตามความเป็นจริง ในหลักธรรม ทางพระพุทธศาสนา ซึ่งมีแก่น ก็คือจิต จิต เป็นแก่นแห่งธรรม และก็เป็นอนัตตา ความเป็นจริงที่ว่านี้ พระบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้าทุกพระองค์ ทรงตรัสรู้ความจริง เต็มพระทัย แล้วทรงนำมา ชี้ นำมาบอกนำมาตรัสสอน ให้เราทั้งหลาย ได้รับรู้รับทราบความเป็นจริง เพื่อ ย่น ลัด ตัดตรง สู่เป้าหมาย คือความพ้นทุกข์ พ้นจากวัฏฏะพ้นจากการเกิด เป็น สิ่งประเสริฐ ยิ่งกว่า สิ่งทั้งหลาย นั่นก็คือธรรม ธรรมที่เป็นความจริง ความเป็นอนัตตา สัพเพธัมมานัตตา ธรรมทั้งหลาย ไม่ว่าจะเป็น สังขารธรรม มีความเกิดและก็ดับ และธรรมที่เป็น วิสังขารธรรม ธรรมที่ไม่มีความเกิดและไม่มีความดับ ซึ่งนั่นก็คือ ต้นธาตุต้นธรรม ต้นกำเนิดของสรรพธรรมทั้งหลาย ซึ่ง เราทั้งหลาย เมื่อรู้แจ้ง ตามความเป็นจริง ได้แล้ว ก็จะพ้น จากทุกข์พ้นจากวัฏฏะพ้นจากการเกิด เป็นอิสระ ไม่ ต้องขวนขวายแสวงหา ดิ้นรน ค้นหาความเป็นจริงอีกต่อไป เพราะความจริง ได้ประจักษ์แจ้ง แก่ดวงจิต ที่มืดมิดด้วยอวิชชา จากความมืดมิดด้วยอวิชชาจึงแสวงหา ขวนขวาย ในการ เรียนรู้ในการศึกษา เมื่อรู้แจ้งความเป็นจริง เปลี่ยนจากความมืด กลายเป็นความสว่าง กลายเป็นความแจ่มแจ้ง ไม่มีความมืดมาปกปิดอีก เพราะความมืดได้ทำหน้าที่จนที่สุด ความสว่างก็จะทำหน้าที่สืบต่อไป ความสว่างตรงนี้ก็คือองค์ความรู้คือปัญญา ความมืดที่ปกปิดความจริงนั้นก็คืออวิชชา ความสว่างก็คือวิชชา ที่ทำหน้าที่ ต่างกัน ความมืดทำหน้าที่ปกปิดความเป็นจริง ความสว่าง ทำหน้าที่เปิดเผยความเป็นจริง ความมืดทำให้มีความแตกแยก แตกต่าง มีเรามีเขา มีนั่นมีนี่ขึ้นมา แต่ความสว่างคือองค์ความรู้คือปัญญา ทำให้เป็นหนึ่ง ไม่แตกไม่แยก ออกไป เป็นสิ่งที่ ประเสริฐเป็นสิ่งที่เลิศกว่าธรรมทั้งหลาย นั่นก็คือธรรมที่เป็นไปเพื่อความหลุดพ้น เป็นไปเพื่อการยุติแห่งวัฏฏะ การที่ฟังธรรมเป็นเหตุให้หลุดพ้นได้ เป็นเหตุให้วิมุตติได้ ดังนั้นการฟังธรรมไม่ใช่ฟัง เพื่อความ สบายใจแต่ฟัง เพื่อให้เห็น ตามความเป็นจริง ซึ่งผู้ที่ ชี้บอก ก็คือพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระพุทธเจ้าทั้งหมด ที่ตั้งสัจจะ เพื่อลือสัตว์คนสัตว์ ทำหน้าที่ เพื่อยังดวงจิตดวงวิญญาณที่ มืดมิดให้สว่าง ทำหน้าที่พาดวงจิต ที่หลงไหลออกไป จากบ้าน กลับคืนสู่บ้านพ้นจากทุกข์พ้นจากวัฏฏะ ดังนั้นเราทั้งหลายแค่ทวนกระแสกลับมาเตือนรู้อยู่ภายใน ก็จะพบความจริง เต็มหัวใจ ไม่มีข้อ สงสัย ใดๆเหลืออยู่ นั่นก็คือความจริงได้ทำหน้าที่ อย่างสมบูรณ์แล้ว เช้านี้เป็นเช้าแรกของ วัน เริ่ม นับ เป็นวันแรกของการเข้า พรรษาเป็นราตรีที่หนึ่ง หลังจากที่ภาวนาเข้าพรรษา ตั้งสัจจะที่จะ พำนักณที่ใดที่หนึ่ง เมื่อวานนี้ซึ่งเป็นวันเข้าพรรษา ก็ผ่านมาหนึ่งราตรี ที่ได้ อยู่จำพรรษาของพระภิกษุ ในทางพระพุทธศาสนา ที่สืบทอด ต่อต่อกันมาเป็นช่วงเวลา ของการ ได้พำนักสถานที่ใดสถานที่หนึ่งเพื่อ เอาจริงเอาจัง ใน <coughs> ความ ที่เป็น เป้าหมาย หรือ สิ่งที่ ทุกดวงจิตแสวงหานั่นก็คือ ความหลุดพ้น หรือวิมุตติธรรม ซึ่งการที่ได้มีโอกาส พำนักที่ใดที่หนึ่ง ก็เป็นโอกาสให้ <coughs> ทำกิจที่สมควรทำนั่นก็คือเป็น ส่วนของ ปริยัติ ก็คือเรียนรู้ความจริง ปฏิบัติก็คือทำกิจ ในความเป็นจริง ให้ถูกต้อง สมบูรณ์ สมควร และก็รับผลก็คือปฏิเวท ปริยัติปฏิบัติปฏิเวท ย่อมเกิดขึ้นพรังพร้อม เมื่อมีการตั้ง อย่างเต็มหัวใจ ในเป้าหมาย ซึ่งเป้าหมายที่ควรตั้ง มีหนึ่งเดียวเท่านั้นก็คือ ชาตินี้เป็นชาติสุดท้าย จะไม่เกิดอีก และเมื่อพ้นจากทุกข์พ้นจากวัฏฏะพ้นจากการเกิดได้แล้ว ก็จะช่วยพระพุทธเจ้า ทุกพระองค์ และสัจจะแห่งความเป็นพุทธะทั้งหมด ได้ทำ หน้าที่ หรือสัตว์ขนสัตว์ ปิดวัฏฏะ โดยเร็วไว เพื่อจะได้ไม่มีดวงจิตดวงวิญญาณใด ต้องเวียนว่ายในวัฏฏะทุกข์อีก เป็นการ ยังประโยชน์ ให้เกิด อย่างสมบูรณ์ที่สุด ดังนั้นเราทั้งหลาย ในช่วงเข้าพรรษา จงตั้งสัจจะ ให้เด็ดเดี่ยว ที่จะไม่เกิดอีก และเมื่อรู้แจ้งธรรมแล้วจะบอกสอนลูกหลานคนรู้จัก ให้ตื่นรู้อยู่ภายใน ไม่หลงยึดความนึกคิดอารมณ์และอาการรู้ เป็นพุทธบูชา และช่วยพระพุทธเจ้าพระอาจารย์และพี่น้อง ได้ รื้อสัตว์ขนสัตว์ไปด้วยกันเป็นการทำหน้าที่อันงดงามครั้งสุดท้าย ขอสัจธาตุแห่งความเป็นพุทธะทั้งหมดพร้อมพรั่งด้วยองค์ความรู้อันบริสุทธิ์หมดจดอย่างยิ่งยวดจงแผ่ออกไปให้ไพศาล ทำฤทธิ์สำเร็จแก่ทุกดวงจิตดวงวิญญาณทั่วสามแดนโลกธาตุอนันตจักรวาลทั้งหมดทั้งสิ้นไม่ว่าจะอยู่ณมิติใดอนุใดปรมาณูใดถูกกักขังด้วยแรงอาฆาตพยาบาทใดด้วย มนต์ดำคาถาอาคมใดด้วย สัจจะใดด้วยความไม่รู้ใดขอให้มาลายหายสิ้นไปเถิด ขอให้ทุกดวงจิตกลับคืนสู่ธาตุต้นกำเนิดก็คือ ธรรมธาตุจริงๆพ้นจากทุกข์พ้นจากวัฏฏะพ้นจากการเกิดได้อย่าง เบ็ดเสร็จเด็ดขาด ด้วยกันทุกดวงจิตดวงวิญญาณด้วยเถิด